ค่ะสวัสดีค่ะดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะ นี่เป็นผลงานที่ดาวเพิ่งถักเสร็จนะคะเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นเสื้อต่อดอก6กลีบนะคะ แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆความยาวของแขนอยู่ที่9นิ้วนะคะ ความยาวของตัวเสื้อนะคะ อยู่ที่20นิ้วนะคะเพื่อนๆเป็นเสื้อคอปาดนะคะ นี่นะคะเป็นเสื้อคอปาดนะคะ รอบอกใส่ได้ถึงอก42นิ้วเลยนะคะ นี่นะคะ คือตัวจะใหญ่นะคะเพื่อนๆนี่นะคะ ส่วนคลิปวิธีการถักถ้าใครสนใจอยากถักเสื้อตัวนี้นะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูในบ้านของดาวได้เลยนะคะ ชื่อดาวโครเชต์สอนถักเสื้อนะคะ ดูคลิปเสื้อตัวสีขาว สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม สีกะปิก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบเลยว่าชอบทรงไหนนะคะ เพราะว่าแต่ละตัวจะถักทรงไม่เหมือนกันนะคะ แต่ดอกด้านในจะเหมือนกันนะคะ แต่ช่วงแขนช่วงชายเสื้อนะคะ จะต่างกันนะคะเพื่อนๆ ฝากติชมผลงานด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ